ครับวันนี้ก็มาพบกันอีกนะครับที่จะได้มาดูพระนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรแล้วก็ ทุกท่านจะได้รู้กันนะครับนี่ครับ ผมจะเอาพระพิมพ์ฐานแซมให้ดูนะครับ ไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ เห็นไหมครับฐานแซมตรงหัวเข่า จะมีหูฐานมีเส้นแซมเล็ก กว่าฐานนะครับ เส้นตรงหูเห็นไหมครับ เส้นตรงหูนี้จะมองเห็นอย่างชัดเจนเลยครับเห็นไหมครับ เส้นตรงหู แล้วก็ฐานแซม จะขึ้นตรงนี้นะครับ เราขึ้นตรงนี้ก็เรียกว่าฐานแซมนะครับ เป็นยุคต้นนะครับ ยุคต้นเกศจะไม่ทะลุซุ้มตัดขอบชิดสองข้างนะขอบข้าง แล้วขอบข้างอย่างนี้ก็เรียกว่าตัดขอบชิด แล้วก็ด้านหลัง จะขรุขระอย่างนี้ หรือว่าอาจจะกดด้วยแผ่นกระดานนะครับ ถ้าศึกษาพระนั้นจะมีประวัติเขียนไว้อยู่นะครับ ก็ศึกษานะครับว่าจะเล่นพระอย่างไร จะมีแนวทางอย่างไรครับ ก็มาดูพระไว้นะครับ แล้วต่อไปผมจะให้มาดูพระอีกองค์หนึ่งนะครับ พระอีกองค์หนึ่งนี้ก็ เป็น ฐานคู่นะครับ พระองค์นี้ฐานคู่เห็นไหมครับ ฐานนั้น จะ ม้วนหากันเห็นไหมครับเขาเรียกว่าฐานคู่ พิมพ์นี้ก็เรียกว่าพิมพ์ฐานคู่ เส้นหูก็มีเส้นหูเหมือนกัน และไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ พระองค์นี้ถ้ามีเส้นชายจีวรนั้น ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ต้องแยกแยะให้ออกระหว่างฐานคู่กับฐานแซมนะครับ เพราะว่าพระ ก็คล้ายๆกันนะครับ นี้พระองค์นี้ก็เขาเรียกว่าลงรัก น้ำเกลี้ยง หรือว่าลักดำลักน้ำตาลเห็นไหมครับ ความเก่าความไรก็คงจะเห็นนะครับ ด้านหลังผมให้ดูนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังจะเป็นขรุขระอย่างนี้นะครับ ครับ จะสวยจะงามนะครับ แล้วก็ผมจะเอาอีกเนื้อหนึ่งมาให้ดูนะครับ บางท่านก็คงอยากรู้เนื้อนะครับ นี่ครับ เนื้อก็เป็นเนื้อเทียนชัยนะครับ เนื้อเทียนชัยก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่เนื้อเทียนชัยบางท่านก็คงยังไม่รู้จักเนื้อนี่ครับก็ดูองค์นี้ไว้นะครับ เป็นเนื้อเทียนชัย ก็เป็นยุคต้นเหมือนกันนะครับพระองค์นี้เป็นยุคต้น องค์ต่อไปผมจะให้มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ ก็สวยเหมือนกันฐานคู่นะครับ องค์นี้จะสวยจะมองเห็นชัดเจนเหมือนกันนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยนี้ก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยจะสวยความงามของพระแต่ละองค์ผมเอาให้ดูนั้นก็อยากให้ทุกท่านนั้นเข้าใจแต่ละองค์นะครับ แล้วก็ผมจะให้มาดูพระแต่ละอย่างแต่ละองค์ไปนะครับ เพราะว่าบางท่านก็อยากดูพระแต่ละองค์นะครับ นี่ครับผมจะให้ดูองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับดูซุ้มดูอะไรก็สวยงามก็เนื้อก็เก่านะครับก็เรียกว่า พิมพ์อกครุฑเศียรบาทนะครับ จุดสังเกตอกครุฑเศียรบาท นั้นเศียรจะกลมเหมือนบาทนะครับเห็นไหมครับเศียรจะกลมเหมือนบาทเลยนะครับ แล้วก็อก เราดูอกนะครับอกจะออกเหมือน ตัว V นะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าอกครุฑเศียรบาทครับเห็นไหมครับก็สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับองค์ต่อไปผมก็จะเอามาให้ดูนะครับบางท่านก็คงจะเข้าใจแต่ วันนี้ได้มาดูก็คงจะเป็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ องค์นี้ตามจริงแล้วพิมพ์นี้เศียรบาทโดยทั่วไปแต่ถ้าเรียกเต็มๆนามของเศียรแล้วก็คงจะเป็นไกรซือเศียรบาทนะครับเพราะว่าต้องหาประสบการณ์นะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้จะเป็นอกกระบอกเลยนะครับแล้วก็ บล็อกนี้เป็นบล็อกของสมเด็จโตแกะเองเลยนะครับพระองค์นี้สมเด็จโตนั้นแกะบล็อกเองนะครับยุคแรกๆที่ท่านสร้างนะครับ พอมาถึงช่วงหลวงสิทธิการเข้ามาช่วยแกะแม่พิมพ์ถวาย ฐาน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ จะ มี ฐาน ขาสิงลงมาสองขานะครับช่วงนั้น ช่วงยุคของหลวงสิทธิการแกะแม่พิมพ์ถวายครับ ถ้าว่าทำไมเป็นไกรซือนั้นสมเด็จไกรซือนั้นก็ไปอ่านดูนะครับ พิพิธภัณฑ์กาญจนบุรีนั้นก็ได้บันทึกไว้ในหนังสือนะครับ เพราะว่าทุกท่านคงจะ ไม่เข้าใจนะว่าครับว่าเป็นไกรซือได้อย่างไรก็ไปนะครับที่กาญจนบุรีนะครับท่านก็จะได้มีประสบการณ์และมีความรู้อีกมากมายนะครับ แล้วก็ผมจะเอามาให้ดู พระชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ยังไงดูสมเด็จแล้วก็มาดูหลวงปู่ทิมอีกสักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับของหลวงปู่ทิม แล้วก็หลวงพ่อแก้วนะครับ ที่ สร้างขึ้น สร้างมาก็มาแจกจ่ายปี14นะครับ งานกฐินนะครับ แล้วก็ องค์จะเล็กมากนะครับองค์เล็กแล้วก็เหล็กดูดนี่ดูดติดนะครับนี่องค์จิ๋วนี้เหล็กดูดติดหมดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับของหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่แหละครับพระที่ ได้มาในงานกฐินนั้นเจ้าของพระก็อยากให้มาลงให้ดูวันนี้ก็ได้เอามาลงให้ดูแล้วครับ แล้วก็มีอีกนะครับ อีก นี่ครับ ลูกอมหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับนี่ครับลูกอมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เห็นไหมครับ ปิดทองคำเทนะครับแล้วก็ฝัง ตะกรุดลงไปด้วยนะครับหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดลงไปด้วยนะครับ ผมจะหาตะกรุดให้ดูนะครับมีตะกรุดฝังลงไปไหมครับว่าหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดลงไปลงบนก็เก่าแล้วนะครับแต่กลิ่นนี้จะหอมมากเลยนะครับของหลวงปู่ทิมลูกอมหลวงปู่ทิมนี้ซึ่งก็หายากเหมือนกันนะครับผมได้มาก็เจ้าของพระให้มาแล้วก็บอกว่าปี14ได้มาตั้งแต่ปี14งานทอดกฐินนะครับ ก็ทุกอย่างนี้ผมก็เอามาให้ดูนั้นอยากให้ทุกท่านนั้นศึกษาเรื่องพระแล้วก็เข้าใจ เรื่องพระนะครับว่า เรานั้นจะเลื่อนพระไปแนวทางไหนแต่วันนี้ทุกท่านนั้นได้ดูพระแล้วว่าพระแต่ละองค์ผมให้ดูวันนี้ก็สวยงามจริงๆแล้วก็มีเสน่ห์นะครับ วันนี้ก็ดีใจกับเจ้าของพระที่เอามาให้ลงวันนี้นะครับทุกคนจะได้ รับ รู้รับทราบกันนะครับขอบคุณครับ